นมคือใหญ่แท้ <laughs> คนอีหยังไงแต่นมบ่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อันนี้พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดมาตามประเพณี อีพ่ออีแม่พาเฮ็ดมา ก็เลยต้องทำตามฮีตตามคองอีพ่ออีแม่พาเฮ็ด ก่อนปีใหม่สงกรานต์ไทย เฮาก็ต้องมาอาบน้ำมนต์ต้อนรับปีใหม่ ชำระล้างกายใจให้สะอาดสะอ้าน ผู้น่ะผู้สิอาบนั่งอยู่ผู้เดียว เขาเจ้าเมือหมดแล้ว <laughs> อาบผู้เดียวแข็งๆ รถเนาะ เดี๋ยว อาบน้ำมนต์ก่อนสงกรานต์ค่ะ จะได้มีโชคมีลาภ จะได้มีสุขภาพแข็งแรง
บ่อน้ำมนต์นะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อเพิ่นอาบน้ำมนต์ให้
เขาเอิ้นว่าหยังก่อ ตามฮีตตามคองประเพณีอีพ่ออีแม่เฮาพาเฮ็ดมาเนาะ แม่นบ่ ล้างออกเฮาบ่ดี ปีใหม่สิมาฮอดแล้ว อาจสิเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดก็สิได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ว่าแต่อย่าเมาก็เป็นพอได้จ้า
ตอนนี้ครับสาวเพชรนายผมนะครับ กำลังไหว้บูชาขอพรองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ